สวัสดีฮะ พูดเลยบ้างสิฮะ วันนี้เรามีแขกรับเชิญสองตัวนะฮะ ตัวป่วนทั้งนั้นเลย
ไปกลับบ้านเดี๋ยวป้าไป
ไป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 ค่ะไปค่ะ
จะเล่นอะไรเล่นดิ
อ่านะไอตัวหนึ่ง ไอตัวหนึ่งกินเลอยู่
จะเล่นอะไรเล่นดิ
ตอนนี้กำลังนั่งคิดอยู่นะคะ
ไอนี่มันกวนตีนว่ะ นะ มาละโอ๊ยกดผิดมา
ทิ้งก่อนนะ
มาหลายตัวเลยวันนี้ ไปไหน
ก็นี่ไง
เออไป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 
อ๋อไปไปไปเถอะไปเถอะไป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 เดี๋ยวก็ไป มาเรามาเล่น เกม อะไรดี
เล่นเกมแต่งตัวปลูกผักดำน้ำกะลัง
ถุย เกมอะไรดีไหม เกมอะไรดีไหม
คิดอะคิดไม่ออกเอาเลยนะ
เอาอันนี้ไหมล่ะ วายแปดไม่เอาดิ
เฮ้ยอะไรอะ โอ
สมุดโน้ต
้
นี่ไงเกมนี้ไหมล่ะ
เล่มแรกที่สุดในโลกเล่มเล็กที่สุดในโลก
ข้างหลังก็มีเล่มใหญ่ไปเริ่มเทิมเลย
อะเนี่ยหนังสือเนี่ย
หนังสือ ไม่ใช่รูปภาพ อย่าคิดว่าเป็นรูปภาพนะฮะ โอเค
เปิดไงอะ
เล่นเกม แกะออก เล่นเกมอะไรดี นะ โอ๊ย ไฟดับ ไอ้ก็ หน้าจอดับ ไอ้ ไอ้ไหนดีนะ
พิซซ่าพิซซ่าที่เล่นอะจำได้ปะ
อีกแล้วเหรอ
ไม่บอกเฉยๆนี่
อ๋อ จำได้
เล่นกันเนี่ย จะพาคนไปตาย
อ่ะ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 มานะกับไฟ ดับ โอ้โห ดับ ดับสเต็ปเลยกล้อง เย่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 มาละ โอเค นะ เราเอาแบบวงจรแล้วกันนะ ไอ้ตอนที่สี่ออกมาแล้ว อยากเล่นนะตอนอะไรวะ
เอาตอนหนึ่งให้รอดกันเถอะ
รอดแล้วตอนหนึ่งอะตอนหนึ่งจบแล้ว ไหนสี่ด่านอะไรไม่เคยเล่น เฮ้ย ยานอวกาศ ดาวเสาร์ เฮ้ย เนี่ยมันก็ดวงอาทิตย์ไม่ใช่เหรอ ไอ
เฮ้ยมันเล่มเล็กจริงว่ะ
อ๋อ มองแทบไม่เห็นเลยมา ผมเป็นไฟ
โอ้ยเล่นไงวะ
จะไม่ได้เหรอ เดี๋ยวแป๊บนึง ได้ยินไหมเอโอ ฮัลโหล ฮัลโหล เอโอ ได้ยินไหมฮะ โคตรเนี่ยผมเป็นไฟ เฮ้ยอย่าเฮ้ย กระ
อะ
ดับ ดับ โอ้โหอุ้ย
อะไรอะเป็นไรอะ
มันจะกวนตีนก็ตอนนี้ กระโดด ดึง เกมนี้ถ้าใครไม่สามัคคี
เฮ้ยออกไม่ได้ออกไม่ได้
เอโอ เอโอ เอโอ
เออเออ thank you
พี่เหมียว
อันยอง
แม่บอกว่าให้ออกมาได้ข้างนอก
โอ้ย
ฟ้าก็ไปเล่นสิ
ไม่อะหนูอยากเล่นด่านเนี้ยพี่
เราจะอัด
ฟ้ารอดแล้ว
กดนะ อ่ะ กระโดดเอ้ยเอ้ยติด
มารับเราด้วย มารับเราด้วย
ไม่รับ
เอ้ย
เอ้ย เดี๋ยวกดไม่ติด
เอ้ยออกไม่ได้เว้ยเฮ้ย
เอา ชื่อบื้อจึง อ่ะ
อะไรเลยมา
เข้าไปเลย มันน่าจะมีแบบย่องได้ด้วยนะ เข็น
หนูขอเล่นด่านนี้ได้ไหมอะ
แบบต่อตัวต่อตัว
ต่อตัว ต่อตัวนั่นมันเพนกวิน ฮัก ฮัก ชอบฮักอะ ทำไมมันเหมือนไม่แตกต่างจากตอนเก่าเลย
เออนั่นดิง่ายยัง
ปิ้ว
พี่หนูขอเล่นด่านนี้ได้ไหมอ่ะ
ด่านไหน ด่านต่อไปเหรอ นะเรามาต่อตรงนี้ มันมันถามว่ายากไหมก็ไม่ยากนะ
เคยเราเคยเราเคยเล่นไม่ใช่เหรอ
มันเป็นวงจรถามว่ายากไหมมัน
เออเนี่ยแหละอยู่ตรงนี้แหละ
มันก็ไม่ยากอะ่ะอย่าอย่าไปสับมันก็แล้วกัน
อยากเล่นนะ
วงจรพวกนี้มันง่ายชะมัดเลย
อุ้ย
อ้าวโทษลืม <laughs> ลืม เดี๋ยว โทษลืมตัวประกอบ
เรียบร้อยละ
โทษลืมตัวประกอบ
ไปกดสีเขียวยัง
เดี๋ยวไปดันก่อน โอเค มันขึ้นมาเอา มันขึ้นมาเอาคริสตัลเนี่ย เนี่ย คริสตัลเนี่ย
แป๊บนึงนึง
ใช่คริสตัลหรือเพชรวะ ไปละ อ้าว
อ๋อ
help me
เฮ้ยไปไม่ ได้เว้ยเอาใหม่ผิดผิดผิด
help me เอาใหม่ใหม่ใหม่
ทำผิดกันเหรอ
ใหม่ใหม่ใหม่
ทำผิดกันเหรอ
อยากมีส่วนร่วมใช่ไหม
ยังกับฟ้าทำไม่ผิดอะออกไปซะ โอ้ยมาดันไป เก็บ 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 เก็บเก็บ
ไม่เก็บเห็ดแล้วนะ
ไม่เก็บเหรอ
เออ
เราจะเก็บ
เก็บอันเดียวพอ
<laughs> กวนตีน
เดี๋ยวมันจะผิดไงเอาให้ตรงเอาให้ตรง
ต้องเอาตรงไหน ต้องให้ตรงกับตรงไหนนะ ตรงนี้ตรง
นี่เหรอ
ตรงไหน ตรงนี้ป่ะ
เดี๋ยวดิลองดูลองดู
ดันก่อน ดันก่อน เฮ้ย จะมาดันกันทำไมเล่า
เฮ้ย
ออกไป นี่ เออนี่ไง
โอเค
ไปแล้ว มันเหมือนด่านไหนสักด่านหน่อยนะ ถ้าจำไม่ผิด บั๊ก เดี๋ยวฮะ บั๊กมันบั๊ก
เอ้า
อ่ะ ให้เร็ว ให้ไว ให้ไว ให้ว่อง
ให้คล่องให้ไวสิให้ให้โอ้ย
โอ้ย
ไม่ต้องเอาเพชรแม่งละ
ออกออกไป มันนอนเพชรละ ไม่ ไม่สนใจ
หนูเคยเล่นอยู่คนเดียวด้วย
เอ้ย
ไปไหนเนี่ย เอาอันดันไปไหน เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอาไปดักคนเดียวเลยไป
เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวไปรอ
กุดลักโชคดี คง คงจะโชคดีนะฮะ เออ ฟิว
เออ
อยากเล่นนะ
เออตะกี้ทำไมมันวิ่งชนกำแพงอะ ด่านที่สามโบสีม่วง สัญลักษณ์แห่งอาเบะ พุ่ง
โอ้ยเดินยากอะ
วู้
หนูเดินให้ไหมอ่ะ
ฟ้า
ไม่ต้องก็ได้นะฟ้า เฮ้ยเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวพี่ให้ฟ้าเล่นแน่นอนไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัวไม่ได้เล่นไม่ต้องกลัวว่าไม่มีส่วนร่วม ถอยไปหน่อยครับว่ายน้ำไปเก็บ
แป๊บนึงแป๊บนึง
ไปกด
โอเค
โอเคโหแท่งคิว สนใจวิ่งแข่งว่า
ไม่เอาอ่ะอย่าเลย
วิ่งในน้ำแข็ง
เฮ้ยกระโดดไม่ได้ว่ะ
เสร็จแล้วล่ะ
อ่าฮะ
เสร็จละไปให้ได้
อย่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
มันจับเวลานะนึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งเปิดไม่ได้เหรอ
มันจับเวลา มันจับเวลา ผ่านแล้วฮะ
ไม่ทันอ่ะไม่ทันอ่ะ
ผมผ่านแล้ว จับเวลาใหม่ จับเวลาใหม่ <laughs> อย่าตกนะ เรียบร้อย
ขอโทษ
<laughs> ตกแล้วเรียบร้อย ซิ่งละ
อ้าว
อื่น
ทำไมตะวันไวจังอ่ะ
เอ้ย เราเป็นไฟเราไม่ถูกกับหิมะ ไม่ใช่ละ โอเค นะ เอ้ยเอาอะ ดู
ตะวันกินยังในวันเนี้ย
กินแล้ว มาให้ฟ้าเล่น เดี๋ยวตัดฟ้าเล่น
อ่ะฟ้า
อย่าตกไฟนะ
ฟ้าอะ
เอาฟ้าเดี๋ยวสับสับตัวละครก่อนแป๊บหนึ่ง
ไปไหนอะ มาสิ
มีการปรับเปลี่ยนตัวละคร
ตะวันไม่กินใช่ไหม
ไม่เออไม่เอาอะฮะ
อ่ะอะไรเหรอ
เอาแล้วหนูอ่ะ
นั่งสิคะนั่ง
เร็วเร็วฮะ ไปเลยฮะ
อ่ะ
ลงลาวาก็ได้นะฮะ ไปเลย กระโดดเลยฮะ
เดี๋ยวฟ้า
เอ้ย
เล่นเป็นไหมเนาะ
เดี๋ยวดิ หนูเคยเล่นอยู่นะ
เคยเล่นแล้วมันไม่เดินแล้ว
อ๋อเคยกินละอันนี้
กดตัวนี้ เอ้าเล่นเป็นไหมฮะ
รอดได้สี่เปอร์เซ็นต์นะใครว่าตะวัน
ฮะ อ้าว ไปเลย ไปเหยียบสวิตช์อะเงี้ยนซิ่งละ ไปละ
เอาพี่ไปแล้วเหรอเนี่ย
ที่ไปนานแล้วฮะ ไปสบายแล้ว
อุ้ย ไปสบายแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่ละอ่ะขึ้นมาแล้ว
ฟ้าขึ้นแค่นี้ง่ายจะตาย
เล่น
เออแค่นั้นเอ้ย
อยากจะถามอีกนะว่าเล่นเป็นหรือเปล่ามา
เอ้
จับเวลาอยู่นะ
ย
ผ่านแล้วฮะ ผมผ่านแล้ว
ขึ้นข้างบนสิ
โอ้ยโถ
โง่
มา มาพี่หมิว ให้หมิวเล่นด่านนี้ดีกว่านะ
พี่กำลังกินอยู่เลย
งั้นเวลากินให้เสร็จ รอได้ฮะ
เอ้ยด่านเดิมนี่
ด่านเดิมไงไม่ยอมผ่านสักทีนึงเนี่ย เออจะว่าไปเราข้ามด่านได้เนี่ย อยากข้ามมากเลย
ข้ามเลย
ใครก็ได้สิบห้าทีแล้วบอกนะ เพราะคลิปนี้อาจอาจจะไม่เกินสิบห้าที มาข้ามไม่ได้นี่หว่า ไม่ได้ด่านนี้เลย เก็บ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย นุกเว้ย นุกเว้ย
มัน
มัน ขออีกดิ
เจ๋งว่ะ
เฮ้ย ดึง
อ้าวเฮ้ย
เนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เทพว่ะเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย อ้าวโผล่นี้ไงวะ
เฮ้ย ยายายา เอาซวยแล้วไง อ๋อ
นี่เขาเล่นมือเดียว
แสดงว่าต้องมันต้องมาโผล่ตรงนี้แน่เลย ให้เดานะ มันต้องมาตรงนั้นแน่เลย เฮ้ยอย่ามาทำไม
สวัสดีชาวโลก
ออกไป ออกไป โอ้ย โอ้ยมึน
สวัสดีชาวโลก อะไรอะ
เดี๋ยว ไอ ไอมาตรงนี้ก่อน ไอ ไอเริ่มสับสนแล้วนะ
เฮ้ย
เฮ้ยอะ
เนี่ย
เฮ้ยเจ๋งว่ะเอ้ย
อ้าว
โคตรดีอ่ะ
อ้าวอ๋อ ผิดด้าน ไปละ ไป เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคริสตัน
เย้
ยังไม่เก็บเพชรเลย
สับฝังกันอือไปแล้ว ซิ่งแล้วฮะ
เอ้ยสวัสดี
สวัสดีจ้า
เราออกไม่ได้เว้ย
สวัสดีเจ้ สวัสดีเจ้
ก็เล่นข้างเดียวเงี้ย
เล่นข้างเล่นเล่นมือเดียวก็งี้อ่ะ มาได้ อยากเล่นอีกอะอยากเล่นอีกอะเฮ้ย เอา เอาอันนี้ก่อนเลย เอานี่ก่อน
อยากเล่นแบบเนี้ย
อันนี้มีอะไรไหมอะคะเอ้ยไอ้ไอโอตัวตีไม่รู้
อืม
อันนี้เข้าแล้วไปไหนอะอ๋อโผล่ข้างบน
เฮ้ย เข้าเส้นชัยแล้วนะ
ง่ายว่ะ
<laughs>
ง่ายอะ
อ้าว
ให้เราไปเราต้องไปทางไหนอ่ะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ไม่ต้องเก็บเพชรมากก็ได้ไม่ใช่
เฮ้ย เฮ้ย
นี่ไงเข้าประตูนี่ไง
ก็ว้าไปสิฮะ
ว้าไปไหนอะข้างบนเหรอ
ข้างบนเออ
เอ้า
พอเหอะเปลี่ยนด้านเถอะ
เออเออว่างั้นแหละ
ลองฝั่งนี้สิเหมือนกันไหม
ร่างจะง่ายกว่ามั้ง
เหมือนฝั่งนี้ผมจะได้เปรียบนะ
อะไรก็ไปด้วยกันนั่นแหละ <laughs> ไปคือกับ
ไปเถอะกลับบ้าน
โอเอฟ
เอฟไม่ได้เพชรเลยเน่า
น่าสงสาร
เน่าไปเลยโอ๊ยอยู่ไหนวะ
อยู่ไหนเนี่ย <laughs>
กระโดดเออกระโดดไม่ติด
อ้าว
กระโดดไม่ติดนะ อันนะ ติดยังวะโดดก่อน
พี่ต้องพากไอ้นี่พากแมวอะตะวัน
เงี้ยวเงี้ยว
คลิปแมวอะคลิปแมวอะ
คลิปแมวไม่ไม่ใช่ไม่ใช่นักเรียนแบบเขานะฮะโอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมิว
เฮ้ย
เจ๊เอ๋
ไปดูนี่ดูนี่
อยู่นี่
<laughs>
มามา
ไปเอ้า
ไปผิดทางแล้วพี่
เฮ้ย เฮ้ยไปไม่ได้อะตะวันติดเนี่ยออกไงอะ
ฮะไอขึ้นไปไม่ได้ฮะโทษที
ออกไงวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มใหม่เดี๋ยวเริ่มใหม่ โทษทีฮะผมเริ่มผมลงผมพลาดไป
อยาก
เรา ดึงเออ
เอ้า
โทษโทษโทษกระโดดไม่ทัน เอ้ยติดเดี๋ยวไปคนกระดึ๊บไป
อ้าว
ช่างมาแล้วเพชรไม่เก็บละ แล้วก็ไปด้านนี้
เฮ้ยไปไม่ได้อ่ะ
อ๋อมาด้านนี้
อ๋อ
แล้วจะไปยังไงต่อ
เฮ้ย
อ๋อหมิวหมิวไปเหยียบหมิวมาเหยียบนี่ แล้วเรามาโยกคันโยกตรงนี้แล้วเราไปเหยียบนี่ให้หมิวไปเก็บเพชร กระโดด
เอ้ย
เนี่ยไปเก็บไปเก็บไปเก็บไปเราไม่ต้องออกมานะ เฮ้ย เอื้อ ยี่เกือบตกโอ้ยหมิวเอ้ย
เฮ้ย โอ้ยอะไรวะเริ่มใหม่เลย
อุตส่าห์ไปถึงนั่นแล้วเอ้ยหาบ้า จะไปไหนอีกอะ
ไปประตูน้ำ
คราวนี้แกไป เก็บเพชรแล้วโยกเขามีดด้วยไปละไปเบิร์น
บึนบึน
บืนบืนบื
เฮ้ย
น
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเก็บเพชรเฮ้
เฮ้ยจะขึ้นไปข้างบนทำไมวะ
ย เออเราต้องลงมาข้างล่างวัน เออทำไมตะกี้
อันนี้ได้เอแน่นอน
นั่นเอได้เก็บ
ฟ้า เอ้ยฟ้ามีส่วนร่วมเลย
ตกใจ
เอ้ยฟ้าฟ้ามานั่งกับพี่มาเร็ว
วับจะเอ๋สวัสดีฮะ
เอ้าเฮ้ย
สวัสดีเอ้ยสวัสดีเออ
ฟ้าฟ้ามานั่งพี่ดิ
นี่มาเล่นอันนี้กัน ดึงเฮ้ยมิวมิวมิว
ฟ้างอนแล้วฟ้างอนแล้ว
ดึงดึงดึงอ่ะ ลงไปเรื่อยๆเลย ไปผมขึ้นไปข้างบนละ
เดี๋ยวดันต่อไปฟ้ามาเล่นไหม จะเล่นไหมฟ้า
ฟ้าจะได้ไหมล่ะด่านต่อไปอ่ะ นะ ผมก็ได้เปรียบอีกแล้วโอ๊ยอย่า
ว่า ครบแล้วมั้ง
ยังยัง อ่ะ
จะเล่นไหมเนี่ยฟ้า
เขายังไม่ตอบนะฮะ มากดสวิตช์หน่อยฮะ ไม่ต้องก็ได้นะ
ก็เดินลงมาแค่นั้นก็จบแล้ว
อ้าวแล้วจะกลับไปที่กลับกลับมาจุดเริ่มต้น
อ้าว
อ้าวเย้
อะไรวะ
แมวไปจุดนู้นฮะแมว
อ่า
<laughs> แมวแมวเหมือนแมวจะไร้เดียงสาซะแล้วนะ เหมือนแมวจะไร้เดียงสาซะแล้วนะฮะ เหมือนแมวต้องมาตรง
อ๋อ
เหมือนแมวมาตรงไหนเอ่ย
อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว
อ๋อ
เก็ตแล้ว
ไปตรงนู้นนี่เอง แมวต้องไปวาร์ปจากข้างบนนะฮะ แมวต้อง
ไม่มีใครเหยียบให้อ่ะ
มาเหยียบเหยียบไว้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทันอยู่ทันอยู่ แล้วรอแล้วรอขึ้นรอขึ้นบักอะไร
บักอะ บัก เฮ้ยขึ้นเองได้ไงอ่ะ
มันจับมันจับเวลา
ใช่เหรอ
ไม่เห็นได้ยินนะปักแป๊ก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 ปัก
เอ้ยคิดว่าใครมาตีละครั้งแถวนี้
ไอ้บ้า แล้วก็จะโผล่นี่ ดึก
อ้าว
ไม่ทัน <laughs> นะ
อ้าว
จะสิบห้านาทีแล้วฮะ แล้วก็ก็ใกล้เวลาจะเลิกอัดละ
เดี๋ยวด้านต่อไปอ่ะไม่ให้ฟ้าเล่น
ขึ้นข้างบน ดึง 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 ดึง
เอาไม่ทันไม่ทัน
ดึง
อ่าฮะ
ดึ ง
โอ้ยไม่ทันอ่ะ
ดึง
มันขึ้นไม่ได้อ่ะ
ดึง ผ่านให้ไหม เออ ได้ละ ไปข้างล่างเลยฮะ แล้วก็แมววิ่งไปเลย แมวซิ่งไปแล้ว
เอเปล่าเอเปล่าซี
สี่
อ๋อลืมเพจ
เก็บไม่หมด
ฟ้ามาดิมาฟ้า
ไอ้ยะ มันแน่นอนเลยด่านนี้
ฟ้ามาดิอ่ะ
เฮ้ยผิด
นั่งกับพี่ตะวันตรงเนี้ย
ผิดด้าน ผิดด้าน
พี่ไกลเปล่า
เฮ้ย ได้เล่นมันแล้ว มิว
หืม
อ่ะ
ไปไปยกสวิตช์ฟ้าไปยกสวิตช์ฮะ ให้แล้ว ไปยกสวิตช์ เจ๋ง
อ๋อด่านนี้เราเคยเล่นไม่ใช่เหรอ๋
เจ ง
เคยเหรอ
บิน
มันเคยเล่นไม่ใช่เหรอ
ฟ้าไม่เคย
อันนี้ตอนเพิ่งเปิดไม่ใช่เหรอ
เพิ่งเปิดตะกี้ไง
อันนี้มันอันที่สี่
ฟ้าไปเหยียบสวิตช์สีเขียว
นะ
ข้างล่างอะ มาเลยไปสีเขียว
ฟ้าร้องเพลงดิฟ้าร้องเพลงดิมีไมค์ต่อปากแล้วร้องเพลง
ฮะ ไม่ไม่
ฮัลโหล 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 อย่า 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 เดี๋ยวไม่ขาดหนึ่ง สอง สาม ไปแล้ว เฮ้ย ค้าง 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 พี่รอดแล้วนะ เออ วาร์ป
เออนั่น
ทันทัน ทัน พอดีอ่า
เอ้ย
ก็ใกล้เวลาจบแล้วนะฮะ
เอ้ย
กดอะไรเนี่ยฟ้า
กดผิด ไปโดนกดกด
มาเร็วๆเร็วๆให้เร็วเลย ให้ไวเลย เวลาจะหมดแล้วนะฮะ เวลาในการอัดของเราจะหมดแล้ว ไอ้นั่นก็ชักช้าอยู่ได้
เออ
เร็วๆสิวะ
เดี๋ยวดิหาปุ่มไม่เจอหนูไม่เคยถนัดอันนี้
ไปเองปะ ทำเอง
พี่ฟ้าพี่ว่าด่านนี้ง่ายนะนะด่านที่พี่เล่นอีก
เออ
ไม่ใช่
ยากอีก
หนูไม่
อ่ะอันนี้ W W กระโดดดู W กระโดดนะ
โอเคนะ มันก็เจ็ดสิบห้านาทีเต็มที่แล้วนึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดิ
อะไรอ่ะฟ้า
ไม่ทันละ ไม่ทันละ ไปแล้ว ซิ่งละ
เฮ้ย
ใจอือ เออ A B เหรอ
ไม่เป็นไรยังดียังดี
โอเค สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ เออ นี่มัน
จ้าบ๊ายบาย
จ้าบ๊ายบาย
โอเค เอโอ บ๊ายบาย บ๊ายบาย